สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันต่อ วันนี้จะให้ชมพระสุโขทัยนะครับเนื้อดินพิมพ์เล็ก คือ พระร่วงทิ้งดิ่งเนื้อเนื้อดินนะครับเป็นพิมพ์เล็ก ของ กรุเจดีย์สูง เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ พระทิ้งดิ่งพิมพ์เล็ก กุเจดีย์สูงนะครับอันเนี้ย ของจังหวัดสุโขทัย เนื้อดินนะครับ เข้ามาใกล้เกินก็เบอร์ เนี่ยสวย พุทธลักษณะ พระสุโขทัยนะครับ นี่ทิ้งดิ่งนะครับ ตีนจะจิกลง ดูเส้น เส้น นิ้วนิ้วเท้านะครับ เนี่ยครับ เนี่ยฮะ อันนี้เป็นกุ เจดีย์สูงนะครับ อ่า นี่ดูคู่เลย เนี่ยครับคมชัดสวย องค์ไม่โตนะดูฝ่ามือผมดูนะเนี่ย นะครับ ถ้าเลี่ยมทองนี่ไม่กี่ไม่กี่ตังนะครับ อยู่ที่เราว่าจะเลี่ยมหนาไหม เลี่ยมแบบไหนนะครับ พระทิ้งดิ่ง กุเจดีย์สูงจังหวัดสุโขทัยนะครับ ดูด้านหลังครับ ดูพระต้องดูทั้งหน้าและหลัง แล้วบางอย่างต้องดูข้างด้วยดูจากการตัดของพระด้วยนะครับ เนี่ยฮะดูฮะ เนื้ออย่างเงี้ย แล้วเบาเบามากๆเลยครับเพราะพระองค์เล็ก เนื้อแห้งนะครับดูแล้วนะฮะเนี่ย พระแบบเนี้ย ถ้าทำให้เก่าแบบเนี้ยต้องใช้เวลา นะครับ เนี่ยครับ สวยมาก ทิ้งดิ่ง แล้วก็เปิดโลกก็ให้ชม ไปแล้วนะครับมีบางคลิป เดี๋ยวเอามาให้ชมดูอีกนะครับ ดูเกตดู ครับขดหอย เนี่ยเป็นถึงเป็นพระเล็กแต่ คนสมัยก่อนเขาจะทำพิมพ์สวยมากนะครับ ดูองค์นี้ฮะ อันเนี้ย โอ้โหแกร่งมากๆเลยองค์นี้นะเป็นหินเลย นะครับ นี่ครับ สีนี่จะเป็นหินเลย นะฮะ เนี่ยองค์เนี้ย สวยมากๆเลยนะครับเนื้อนี่แกร่ง แล้วเบามากๆเลยนะ พระพระเนี่ยครับดูมือผมมีแค่นี้เอง เล็กกับนิ้วก้อยเราอีกนะครับ แต่เป็นพระที่สวยมาก กรุ เจดีย์สูงนะครับ เนี่ยฮะ พระทิ้งดิ่งนะครับ อาดูอีกองค์ครับ อ่า ครับอันนี้จะออกสีส้ม หน้าตา ปาก กระพริบอยู่เลยนะครับนิ้วเนี่ย ลายเส้นนิ้ว เป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะครับ ชัดคมพิมพ์คมชัดละเอียดนะครับเนี่ย พระทิ้งดิ่ง กุ เจดีย์สูง จังหวัดสุโขทัยนะ พระเล็ก คอยแต่จะเบอร์มาใกล้เกินก็เบอร์ นะครับดู ถ้าใครอยากจะดูของจริงอยากจะได้โทรมาพูดมาคุยกับผมครับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์เบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอ นะครับ ดูสององค์เนี้ยฮะ ผมชอบมากๆเลยโดยเฉพาะองค์ขวาเนี่ย เนื้อดูดูเนื้อเข้มเป็นหินเลยนะฮะ อันนี้เป็นเนื้อส้มแกล่ง นะครับ สวยพระทิ้งดิ่ง พระของ จังหวัดสุโขทัยนะครับ เจดีย์สูง ผมมาพูดมาคุยกันนะครับหา